โอ้กัดแล้วครับผม กัดแล้ว สายวิ่งแล้วครับผมเห็นไหม กัดแล้วตอนนี้ก็ส่งสายครับผมให้สายวิ่งไปก่อนนะ เห็นไหมครับผม สายเริ่มวิ่งไปแล้ว วิ่งไปเรื่อยๆครับปล่อยไม่ต้องรีบครับผม ให้สายวิ่งไปก่อนมันจะวิ่งไปไหนช่างมันเดี๋ยวเราค่อย เช็คสายดูแล้วเราค่อยวัด ส่งนานไปเลยครับ สายเริ่มหยุดแล้ว ยังไปต่อนิดหน่อยโอเค โอเคครับเดี๋ยวเช็คดู ว่าเขาพาสายเราไปไหนบ้าง ออกไปไกลเลย เดี๋ยวจะดูครับผม ว่าจะได้วัดหรือเปล่า พาสายไป กลางน้ำเลยนะครับผม แล้วมันวิ่งย้อนไปด้วยนะ ผมส่งสายนานเกิน10 วิตอนนี้ คลายหรือยังฮะเห็นเบาๆ โอ้สายเริ่มตึงแล้วครับผม ยังอยู่นะยังอยู่ โอเคยังอยู่ วัดครับผม โอ้โหตึงขึ้นมาเลยโอ้โหใช้ได้ครับเนี่ย ส่งสายนาน เห็นไหมครับ ส่งสายนานไม่มีพลาดลงคอ โอ้โห ไซส์สวยพอดี สวยใช้ได้เลยนะเนี่ย ส่งสายนานเกินจาก10 วิ 10 กว่าวิครับลองนับดูโอ้โหผลงานสวยงามเลย ขอบพระคุณนะครับผมที่ติดตามชมกันแต้มนี้ ค่อยเจอกันอีก คลิปหน้าสวัสดีครับ